หากสิเฮ็ด สวัสดีครับคุณผู้ชมผมแบงค์รณพรไทยดอลมิวสิกครับวันนี้ครับนะฮะสิ่งที่เราภูมิใจนำเสนอมากกับการเปิดตัวอัลบั้มนะครับของอีหล่าเบลนะครับนะฮะทักทายแฟนๆทางไลฟ์สดกันด้วยนะครับผ่านทางช่องทางนะฮะของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะฮะ Grammy Gold นะครับแล้วก็ของน้องเบลนิภาดานั่นเองนะครับนะฮะต้องบอกเลยว่าอัลบั้มนี้ครับเป็นอัลบั้มแรกของสาวน้อยร้อยล้านวิวคนนี้แล้วอยู่กับเธอกันแล้วครับกับน้องเบลนิภาดาสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ทักทายพี่น้องอีหล่าทักทายพี่น้อง
โอ้โหตื่นเต้น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพูดคุยกันแล้วก็จะมีของรางวัลมาแจกทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ต้องรอติดตาม
ถาม ถามไทยกันก่อนนะฮะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะที่ได้มีอัลบั้มแรกในชีวิตเป็นของตัวเอง
เออ อื
คืออันดับแรกต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่คอย
ม
support ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ดีใจร้ายค่ะมื้อนี้
ต้องบอกว่าตอนนี้ยังยังต้องรักษาระยะของตัวเองเอาไว้เพราะว่าโอ้โหสภาวะตอนนี้น้องลานะฮะกับโควิดเนี่ยแบบว่านะฮะอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะหนักมาก ค่ะ
นะฮะอ่าอ่ะถ้ามาบอกถึงเรื่องของอัลบั้มนี้กันหน่อยครับน้องเบลเป็นจังใดนะครับอัลบั้มอัลบั้มอีหล่าเบล
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสร่วม featuring กับศิลปินไอดอลในดวงใจของหนูด้วยนะคะ
ครับ
คือพี่ต่ายอรทัยแล้วก็พี่แอนอรดีนะคะ
อ่า
เป็นศิลปินรุ่นพี่ศิลปินแบบอย่างที่หนูชื่นชอบมากๆค่ะ คือรู้สึกแบบดีใจแห้งค่ะบ่คิดบ่ฝันเลยว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งอ่ามื้อนี้สิได้มีอัลบั้มแรกเป็นครั้งแรกของชีวิตในตัวเองแล้วก็เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ได้ร้องคู่กับศิลปินในดวงใจของเจ้าของพร้อมค่ะ
ครับ อืมนะฮะก็คือมีพี่ต่ายอรทัยนะฮะแล้วก็พี่แอนอรดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ในอัลบั้มนี้เราปล่อยไปแล้วสองผลงานเพลง
ใช่ค่ะ ปล่อยไปแล้วสองผลงานเพลง
อ่า ก็คือเป็นเพลงที่ฟีดกับพี่ต่าย
เพลงแรกเลยค่ะเพลงกล่องของขวัญเลย
อ๋อ
ตอนนี้จะทะลุสิบล้านวิวแล้วค่ะ
ใช่ครับเดือนเดียวด้วยคุณผู้ชมครับเดือนเดียวนะฮะเป็นยังไงบ้างกับกับกระแสตอบรับของแฟนคลับมีแบบทักเข้ามาหาเราอะไรยังไงบ้าง
<laughs> ก็มีคนเข้ามาเม้นค่ะ ก็แอบไปอ่านคอมเมนต์
ครับ
ดีใจมากๆเลย ชอบร้องเพราะเสียงเพราะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณ เอฟ ซี พี่ต่ายด้วยนะคะ เอฟ ซี พี่ต่ายทุกคนที่เอ็นดู แล้วก็เมตตานะคะ แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของหนูนะคะ
อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งเพลงคือแชทป่าช้า
<laughs> แชทป่าช้าค่ะเพลงนี้พิเศษคนโสดเลยค่ะ
เออ โสดนะ
โอ้โห อันนี้โปรโมทหรือเปล่า
โสด โสดนั่น
แชทป่าช้า
โสดนั่นนี่ไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อเพลงนะหมายถึงอะผมเนี่ยโสด
ค่ะหมายถึงตัวเรา หมายถึงตัวเอง โอ้โห
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้
เพลงนี้ฟังชื่อเพลงอาจจะดูน่ากลัวใช่ไหมคะแชทป่าช้า
ครับ
แต่ว่าเนื้อหาในเพลงนี้ก็คือโสดล้วนๆเลยค่ะ
โสดล้วนๆก็คือแชทนี่เงียบสนิทเลยปานยุคปาชาเลย
ใช่ ไม่มีใครตอบเราเลย แชทป่าช้าเลย
เออ ทักมาเลยนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวรอตอบเลย
โอ้โห
นะฮะใครที่ได้ดู เอ็ม วี สองเพลงนี้แล้วนะครับบอกเลยว่าน่ารักนะครับคือภาพสวยมาก
ค่ะ
ลงตัวมากกับสองเพลงนี้นะฮะอาจจะออกโทนแบบว่าสีชมพูฟุ้งฟริ้งสดใสน่ารักอืมนะครับแล้วก็บอกเลยว่าวันนี้นะครับทุกคนต้องอยู่ให้จบไลฟ์นะฮะเพราะ
ใช่ค่ะสดใส <laughs> มีอะไรคะ
เพราะว่ามีอะไรฮะ
มีอะไรคะ
มีหยัง
มีอย่าง
มีอ่า ไม่ถามกันนี่คือบลูแม่นบ่เฮาก็บ่ฮู้
<laughs> คือไม่ได้เตรียมกันมานะ
วันนี้ครับนะฮะ
ค่ะ
มีของขวัญจากน้องเบล
ใช่แล้วทุกค
อ่า
น
มาแจกแฟนๆนำ
ใช่ค่ะ
เอ่อต้องรอติดตามนะครับเออคือตอนนี้เราปล่อยไปแล้วสองผลงานเพลง
ต้องรอต้องรอ ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกหลายๆผลงานเพลงที่จะทยอยทยอยปล่อยออกมา
ยังเหลืออีกสามเพลง
อ่า
ตื่นเต้นมาก
สามเพลงบอกบอกได้ไหมมีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลงใจความสำคัญค่ะจะเป็นซิงเกิลที่สาม
ครับ อ่า
บอกแค่ซิงเกิลที่สามก็พอแต่อีกสองเพลงรอลุ้น เชื่อว่าทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละค่ะเพราะว่าเราปล่อยไปแล้ววันนี้
ใจความ อ๋อ อ๋อ
<laughs> แต่ว่ายังไม่มี เอ็ม วี เต็มค่ะ มีแค่เพลงเต็มที่ปล่อยไป
อ๋อใจความบ่สำคัญเพลงนี้อกหักบ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อกหักค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่เจ็บมาก เจ็บที่สุดแล้วในอัลบั้ม
อืมถ่ายทอดจากชีวิตจริงเราไหม
ไม่ใช่ชีวิตจริงค่ะ
อ๋อ
<laughs> ยังไม่มีแฟนจะอกหักได้ยังไง
ยืม เอาแมนบ่
อาแมน
ยืมยืมเรื่องเพื่อนมายืมเรื่องเพื่อนมา
<laughs> ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็แต่งโดยอาจารย์เทพพอใจค่ะใจความสำคัญ
ครับ อ่าให้ลองให้ฟังดีกว่าร้องให้ฟังสักนิดหนึ่ง
<laughs> เอาสักนิดหนึ่งนะคะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งฮะ
ปล่อยให้เรื่องของเฮามันเป็นแค่เรื่องเก่า ที่มีใจความเน่าๆว่าบ่สำคัญ ทักไปบอกเลิกอายยังบ่เปิดอ่าน เบิดคำสิเว้าให้เข้าใจ ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ทักไปบอกเลิกอายยังบ่เปิดอ่านเจ็บไหมืล่ะ
อ ม คนมันบ่สำคัญเหรอเนาะ
<laughs> คนไม่สำคัญนะสิ
เจ็บนะเนี่ยเจ็บจี๊ดเลย
ก็ใจความไม่สำคัญไง
เหมือนโดนชีวิตเลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องไปเปิดฟังแล้วแหละเออนะฮะ
อุ้ย <laughs> รอติดตามค่ะ
ต้องรอติดตามนะครับไหนๆวันนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องราวของพี่สาวคนสวยของน้องเบลนะฮะที่มาร่วมงานกันกับอัลบั้มนี้อีหล่าเบลแล้วนะครับอืมต้องเจอกับเขากันหน่อยครับกับพี่ต่ายอรทัยแล้วก็พี่แอนอรดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มายัง
มายังอ่า
อ่ามาแล้วสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ไหวป่า
ะ
สวัสดีค่ะ
นเสกพี่น้องต้องถามว่าเอ๊ะมาหรือยังอ้าวมาแล้วนั่งอยู่นี่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่าปิ้งเลย <laughs> ปิ้งมาเลยค่ะ
อ่าพี่ต่ายอรทัยนั่นเองนี่พี่แอนอรดีนะครับกับอยู่จากทั้งบ้านนะฮะกับพานซูมมาได้ยินเสียงชัดเจนไหม
อ่า สวัสดีแอนด้วยเด้อ
สวัสดีค่ะพี่แอน
ฮะ
ดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
แน่
ได้ยินเสียงเฮาสามคนชัดเจนดีเนาะ
ชัดเจนค่ะ
เอ้
โอ้
นี่เสียง
ยเสียงหวานหวาน
ย
หวานจังเลย
มาเลย
ให้ให้พี่ต่ายกับพี่แอนทักทายแฟนๆก่อนเอาเริ่มต้นที่พี่ต่ายกันครับผมทักทายแฟน
อ๋อสบายดีว่าแอน
ค่ะ สบายดีค่ะพี่ตาย
โอ้เห็นกันล่าสุดก็ตั้งแต่มือทายปกน่ะบ่ได้เห็นเลยแต่ว่าพี่ต่ายก็ตามได้ไล่อยู่เด้
ๆอืม
ติดตามเรื่อยๆอยู่แล้วก็มาเห็นมื้อนี้อีกกันล่ะ
ค่ะ
เขาจะได้เห็นกัน
ขอบคุณมากๆค่ะ
เอ อพี่แอนอรดีพี่แอนครับทักทายแฟนๆที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ที่กำลังติดตามไลฟ์สดอยู่ สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพลงของน้องเบลนะคะ แล้วก็แฟนคลับของพี่ต่ายอรทัยด้วยนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ
อืม
นี่นะครับเนาะเมื่อกี้คุยกับน้องเบลไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวการได้ร่วมงานการได้ทำงานร่วมกันระหว่างน้องเบลพี่ต่ายแล้วก็พี่แอนนะครับก็เลยอยากจะให้พี่สาวทั้งสองคนเนี่ยพูดถึงการร่วมงานกับน้องสาวคนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นที่พี่ต่ายก่อนแล้วกันครับ
อืม พี่ต่ายเนาะ คือจริงๆต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งเนาะว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย เกิดมาพร้อมโซเชียลเกิดมาพร้อมอ่าการที่เราสิได้เรียนรู้อีหยังได้ได้ได้หลากหลายได้กว้าง กับถ้า อย่างน้องเบลเนี่ยได้มีโอกาสมาเข้าสู่วงการลูกทุ่งเฮานะคะโดยการได้รับโอกาสจาก อ่าจากจากบริษัทก็ตามจากครูบาอาจารย์ก็ตามอ่ะคือ เริ่มต้นมาก็คือได้เปรียบค่อนข้างได้เปรียบนะคะก็ค่อนข้างจะเก็บข้อมูลหรือไม่ก็พัฒนาตัวเองได้ได้ไวมากกว่าเมื่อก่อน
ครับ ครับ
นะคะซึ่งพอพอเริ่มสตาร์ทปุ๊บออกเลย
อืมรวดเร็ว
<laughs> นะคะก็ถือว่าใช่ค่ะแล้วก็คือเติบโตได้ไวเรียนรู้ได้ไวแล้วก็ คือน้องเป็นคนร้องเพลงเก่งอยู่แล้วนะคะอย่างตอนนี้ก็ห้องอัดบอกให้ทำอะไรได้หมดเท่าที่ฟัง
ครับ อื ม
คุณครูอาจารย์ตอนที่ที่ ขั้นตอนของการร้องนะคะยังบอกว่าเปลี่ยนจากตรงนี้ลองเอื้อนแบบนี้สิลูกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาก็จะจะมีวิธี
ครับ
อย่างมุมของพี่ต่ายไปนั่งฟังก็โอ้เก่งจังเลย
อื
เก่งเก่งยอมรับว่าเก่งแล้วก็ทำงานกับน้องก็คือรื่นไหล
ม
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
อืมก็น่ารัก
อืม
ไปเห็นก็ชื่นชอบชื่นชม
ขอบคุณค่ะ
นะฮะตอนแรกนี่แต่ว่าเด็กยุคนี้สมัยนี้เอ๊ะแบบว่านั่งคิดเอ้าพี่ต่ายก็ยุคนี้นะเออพี่ต่ายก็ยุคนี้นะไม่ใช่ยุคอื่นนะยุคนี้นะพี่ยังสวยอยู่นะ
<laughs> เปล่า อ่ะอ่ะยุคนี้ก็ได้ค่ะยุคนี้ก็ได้
ยุคนี้เออ
<laughs> แต่แต่ว่าอย่างอย่างน้อยจะได้เปรียบกว่าเราอย่างอย่างเมื่อก่อนเรากว่าเราจะมาสัมผัสอ่าโซเชียล
เออ
YouTube หรืออะไรต่างๆที่ทำให้เราได้เห็นแพลตฟอร์มต่างๆที่มันจะทำให้เราได้เรียนรู้หลากหลายอ่ะ
ครับ
ค่อนข้างยากเมื่อก่อนอะกว่าเราจะไปถึงอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะใช้เวลานาน
ครับ
แต่ทุกวันนี้น้องๆไม่ใช่แค่เบลอ่ะเด็กตัวเล็กๆเองบางเรื่องเขารู้กว่าเราอีก
ครับ ครับ
อืม
บวกก็คือความสามารถของน้องบวกกับโลกโซเชียลในวันนี้นะครับมันก็ทำให้ได้ส่งผลงานออกมาได้ไวให้คนได้เห็นได้ไวนี่นะฮะอ่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
มาทางพี่แอนบ้างครับเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานของน้องกับน้องสาวคนสวยคนนี้ครับเป็นจังไดแน่
ค่ะ ครั้งแรกที่รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับน้องเบลนะคะ ก็คือ เอ่อ <laughs> ถามแล้วถามอีกค่ะ ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> นะคะ เพราะว่า
<laughs>
คือคือคือแอนติดตามผลงานน้องเขามาตั้งแต่แบบแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่มีซิงเกิลแรกออกมาอะไรเงี้ยทำไมแบบว่า อุ้ยน้องเขาเป็นใครทำไมเสียงเขาใสจัง แล้วก็เขาร้องเพลงแบบเข้าถึงอารมณ์มากๆอะไรเงี้ยค่ะ แอนก็ชอบฟังเพลงน้องเขาอยู่บ่อยๆ จนมาถึง วันที่ได้รู้ว่าจะต้องมา featuring กับน้องก็แบบ ตื่นเต้นค่ะ จนมาฮอดมื้อเข้าห้องอัดก็ยัง โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดดีเนาะน้องร้องขึ้นสิบ่แบบ สิสู้น้องได้บ่คือแบบว่ามันสิสมสมสมกับน้องบ่จั่งซี้แหมค่ะก็เลยก็ก็รู้สึกเกร็งอยู่แต่ว่าคือวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
<laughs>
น้องก็ น่ารักมากๆ คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
พลังเสียงเยอะมาก
อืม
คือคือคือว่าอิหยังไปก็ม่วนไปเบิดจั่งซี้แหมค่ะก็เลย <laughs> ก็เลยคือแบบด้วยด้วยความที่ปลื้มแล้วก็ชอบอยู่แล้วก็
ครับ
ก็เลยทำให้เพลงก็ออกมาดีค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
อืมครับ
อืม
แล้วน้องเบลล่ะเป็นจังไดเหตุงานกับเอ่ยทั้งสองคน
ก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีใจค่ะ อันดับแรกเลยก็คือดีใจแห้งค่ะแล้วก็มีความตื่นเต้นทั้งกดดันพร้อมค่ะ
ครับ
เพราะว่าพี่ๆทั้งสองคนเป็นศิลปินไอดอลในดวงใจของหนูที่หนูแบบติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชอบมากๆ
ครับ
เรียกได้ว่าคลั่งเลยแหละค่ะ
ครับ
คือคือหนูจะชอบฟังเพลงแบบเวลาอาบน้ำแบบเนี้ยค่ะหนูก็จะเปิดเพลงพี่ต่าย
อืม
เวลาแบบแต่งหน้าหนูก็จะชอบฟังเพลงหมอลำเพลงหมอลำก็ต้องฟังแสดงสด
ครับ
แสดงสดก็ต้องเป็นของพี่แอนอรดี
อื
อื
<laughs> คือชอบ
ม
ม
มากเลยค่ะทุกคนคือแบบรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับ อื
พี่ๆก็เป็นคนน่ารักเป็นกันเอง
ม
แล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องดีมากๆค่ะ
ต้องต้องให้ฟีดต้องให้ฟีดกันแบบสดๆให้ฟังกันแล้วแหละเออทั้งสองท่านเลยทั้งสามท่านเลยเริ่มต้นจากเพลงของเอ่อที่ร้องคู่กับพี่ต่ายก่อนกับกล่องของขวัญแล้ว
ค่ะ
ได้
อ่า
กันเนาะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าเริ่มเลยเชิญเลยครับ
ได้ <laughs>
คงถึงเวลาที่ฟ้าคิดไว้ให้อายกับเขา สู่ขวัญเคียงเงาเป็นคู่บ่าวสาวผูกแขนป้อนไข่ คงถึงเวลาที่ฟ้าเพิ่นเขียนให้น้องเฮ็ดใจ
ถึงเวลา
ส่งทางอา
โอ้โอ้
ย
โอ้
ทั้งน้ำตาด้วยความยินดี ส่งทา
ส่งทางอา
งอา
ย
ยทั้งน้ำตา
ทั้งน้ำตา โอ้โอ้ย
ด้วยความยินดี ประมาณนี้ค่ะ
อื
เย้
ม นะฮะ ขนาดใส่แมสได้นี่พี่น้องครับเสียงนี่แบบว่าพุ่งออกมากล้องกังวานทั้งสองท่านมากเลยนะฮะดีมากเพลงนี้อ่ะมาเป็นเพลงกับพี่แอนบ้าง
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ
เพลงเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
โอ๊ยกะละว่าคิดฮอดค่ะ
โอ้ยกะละวาคิดหอดออกเนี่ย
เป็นเพลงแนวจังหวะสนุกสนานใช่ค่ะเซิงๆเลย
เซิงเซิงจักหน่อยหนึ่งเนาะอ่ะ โอเคแล้วมาลองฟังกันดู
ได้ค่ะ ของหนูเอาเป็นท่อนแรกนะคะพี่แอน
เอาท่อนไหนดีคะ
พี่แอนเอาท่อนหมอลำนะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> ต้องนัดกันไว้ก่อนนะทุกคน โอเคค่ะ
<laughs>
สิตื่นสินอนสินั่งสิลุก ก็คิด ส่องไลน์ส่องเฟซไอจีทวิตก็คิด กินข้าวเบิ่งหนังฟังเพลงเล่นเกมก็คิด เกิดมาเป็นมือก็มีแต่คิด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 ฮอดอายโอ้ โอ้ยโอ้ยคิดฮอดคัก ค่ะท่อนของหนูก็จะประมาณนี้ ต่อไปท่อนของพี่แอนค่ะ
ค่ะของแอนก็สิประมาณอ้าวฮันนี่คือสิดีถ้ามีอายุอายุอายุอยู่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 และอยู่อยู่นำกันอ้าวฮันนี่
เฮ้ เจ๊เฮ้เฮ้
คือสิดีถ้ามีอายนั้นอายนั้นอายนั้น
เฮ้
นั่นนั่น
เฮ้
นั่นนั่น
เฮ้
นั่นนั่นและนั่นนอนคำคี โอ้ยเว้าแล้วคิดฮอดประมาณนี้ค่ะ
อื
สุดยอดค่ะ
มคือดีมากเลยอ่ะดี
ต้องรอ
ดีมาก
ติดตามค่ะ
ต้องรอติดตามนะแต่เพลงนี้ปล่อยหรือยัง
ยังไม่ปล่อยค่ะ
ยัง อ่าคือคิวต่อไปอ่านะครับอืมนอกเหนือจากเพลงที่ได้
ใช่ค่ะ
feat กันกับน้องล่ะครับมีเพลงอื่นๆไหมที่แบบว่าพี่ต่ายพี่แอนชื่นชอบกันเป็นพิเศษเริ่มต้นพี่ต่ายครับ
อืม ก็หมายหมายถึงเพลง ที่พี่ต่ายฟังของน้องใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่า อ่าเท่าที่ได้ติดตามผลงานของเบลเบลก็จะเอ่อเป็นเรื่องของ cover นี่ไม่ต้องห่วงเขาเลย นะคะแล้วก็อ่าเพลงเพลงเร็วของอีหลาน่ะ
ค่ะ
อ่าเพลงอ่าเคอรี่
ใช่ค่ะ
ก็รี
แม่นว่า อืมคือคือเพลงตอนนั้นมาอะไรแบบอู้ ถล่มทลายเลยแต่ว่าในมุมของพี่ต่ายอะคือเราก็ไม่ใช่สายแรปสายเร็วอยู่แล้วอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะเพลงของเขาจะเป็นแบบซาๆมากกว่าแต่ก็ชื่นชมเนี่ยค่ะเพราะว่าพอเพลงนี้ออกมานะคือเวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตโอ้ยทุกคนเอาไปห้องนะเวทีกันบึ้มบึ้มเลย
อื
<laughs> พี่ต่ายก็ได้เตียวฟังอยู่หลังเวทีแต่แดนเซอร์ก็เวลาวงเขาโชว์เขาอะไรอย่างเงี้ยน้องๆแดนเซอร์ก็โอ้พี่ต่ายร้องเพลงนี้โว้ยอย่างสิค่ะแต่มุมของเราก็โอ้น้องก็เด็กด้วยเนาะมันเป็นเพลงแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอาจอาจจะไม่เข้ากับกับพี่ต่ายแต่เราก็ชื่นชม
ม ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมชื่นชมมาตลอด
ครับผม
<laughs> ค่ะ
แล้วพี่แอนล่ะครับพี่แอนมีเพลงใดที่ชอบเป็นพิเศษวะครับสำหรับเพลงของน้องเบล
อืม ชอบเป็นพิเศษจริงๆก็ชอบทุกเพลงนะคะ เพลงใดก็แบบม่วนแต่ว่ามักที่สุดนี่เคยบอกกับน้องอยู่บอกว่ามักเพลง อ่าเพลงแรกที่น้องร้องเลยก็คือฮู้เบิดล่ะ
อื
เออ
ขอบคุณค่ะ
มักแรงเพลงนี้แม่น
ม
อืม
ค่ะคือแบบมันเป็นเพลงที่แบบ ฟังยามใดก็แบบคือน้องแบบร้องขาดอีหลี <laughs> ชอบค่ะชอบชอบเป็นพิเศษค่ะ
เออฮู้เบิร์ดละอืมเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากๆเลยเนาะอืมนะครับผมอ่ะแวะมาอ่านคอมเมนต์กันจักน้อยหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
มีมีให้เราอ่านคอมเมนต์แฟนๆสักหน่อยหนึ่งหรือบ่
อืม
คือไก่แท้นอคือไก่แท้นอสายตาพิธีกรดีดีครับอืม
ไกลมาก <laughs> แล้ว แล้วตัวซิด
นะฮะ น่ารักมากวาสานเอฟ
อ่า
ซี จากศรีสะเก
ขอบคุณค่ะ
ษนะฮะโอ้ ผุนมีแบบ เบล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 แล้วก็ใส่ไม้ยมกมาเยอะๆเบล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 นะฮะ น่ารักทั้งสามคนเลยจ้านะฮะจากคุณอิงอิง
อ่า love love เนี่ย
นะครับ love love นะฮะตาฮากสวยมาก
ได้ไหม อ่า
รักพี่ต่าย
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อ่า
แนมเห็นบออีหลา
เห็นค่ะเห็นค่ะ
คุณภาพครับแก้ว
อันนี้ <laughs>
วายวายอุ้ยคอมคอมเมนต์เยอะคอมเมนต์เยอะมาก
นี่ อุ๊ย คอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์เยอะมากนะฮะมือนี้คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะฮะส่วนมากก็จะมีแต่แบบว่าน่ารักน่ารักทั้งทุกคนเลยให้กำลังใจทุกๆคนนะครับสำหรับคอมเมนต์ในมือนี้
อ่า ค่ะ
เอาล่ะครับนะฮะนอกเหนือจากสิ่งต่างๆที่เราได้คุยกันมาแล้วนะฮะก็ยังมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่น้องเบลได้เตรียมมานะฮะ
ค่ะ
นั่นคืออะไรฮะ
อันที่ทุกคนเห็น
เอ
ตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็น
อืม
อ
ข้างหลังหรือว่าตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็น กล่อง box set นะ
อืมมาความพิต่ายด้วยค่ะ
อ่
คะ
เนี่
ามาช่วย
ย
box set ของอีหล่าเบลนะคะทุก
ช่วยช่วยนี่ อ่ะ
ค่ะ
คน
นี่ครับ
นี่เรามารอลุ้นกันว่าในนี้จะเป็นอะไรนะ
อ่านันดูหน้าตาก่อน
อ๋อ
คะ สำหรับใครที่อยากได้นะคะทุกคนกล่องละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสั่งซื้อได้ที่
อืม ได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม Shop นะคะ Lazada
ใช่
ครับ
ก็มีเด้อแล้วก็ Amazon นะคะมี
แล้ว นี่
Shopee มี เจ ดี Central ด้วยนะคะโอ
อ
เดี๋ยววันนี้จะให้
ืม
้
พี่ต่ายช่วยขายของด้วย
เออ
ไม่แพงเลยค่ะทุกคนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่เรามาดูกันข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
แต่ว่าเบิ่งกันข้างในว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
มาดูกันนะคะ
ใช่เปิดจังไหนวันนี้
บอกเลยว่าพิเศษมาก
ด้านข้างด้านข้าง
เออ
อ่
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ่ะมาดูกัน
า นี
เออเดี๋ยว่แป๊บหนึ่ง
โอเค
นี่
นี่
มีแมสหวานแหวว
เข้ากับยุคเข้ากับยุคเพื่อรักษาสุขภาพตัวเอง
มีโปสเตอร์
ใช
นี่มีแมสด้วยอันนี้เป็น
่ค่ะ
โปสเตอร์พร้อมลาย
อ่
โปสเตอร์
เซ็
า
พร้อมลายเซ็นของน้องเบลด้วยนะครับอืมนี่ยังอีก
นค่ะ อืม
มีซีด
อ่
ีอัล
ใช
ามีซีดี
บั้มนี้เลยนะ
่
เพลง
คะอันนี้นะเห็นไหมเอ่ย
นี่
พิเศษสุดๆเลยมีทั้งเพลงกล่องของขวัญแชทป่าช้าใจความบ่สำคัญเพลงมางโอละวาคิดฮอดรวมไปถึงทั้งเอ่อไหเคอรี่มาส่งได้บ่เจ็บหนักวิทยาอย่ารถไฟชนกันเสื่องไว้และกับพร้อมเพลง
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุ้มมาก
มีสิบเพลงทั้งหมดในแผ่นเดียวค่ะทุกคน
คุ้มมาก คุ้มอีหลีเป็นแฟนคลับนอกจากนั้นยังมีอีกอย่างอีก
มีเป็นสติกเกอร์ tattoo ค่ะเอาไว้ติดแบบติดอันใดก็ได้ได้เบิร์ด
อ๋อ
คิดถึงตอนตอนไหนรู้ไหม
เลย
ตอนไหนครับ
ตอนไหนคะ
วันวาเลนไทน์เอ่ยเรียนจบเรียนจบ
อ๋อ ติดให้ใครเหรอคะ ติดให้ใครเหรอคะ
<laughs> ติดให้ใครดี
อ้าว
<laughs> จบเรียนจบเรียนจบอ่าเรียนอืม
ค่ะปัดชิมเนาะ น่ารักนะ
อืม
นี่แปะให้เพื่อนแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นแม
เออ
แ
ใช
สนะคะทุกคน
มส่
หมดแล้ว
อ่า
วิบวับเลยคันไส้ไปตลาดยังมือขึ้นนี่คือสิแบบ
หุง
นะ
โดดเด่นเลยเนี่ยหนูว่า
สว่างโดดเด่นเออ
โอ้โหนะคะทุกคน
นี่นะใส่ใส่แมสใส่แมสน้องเบลไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเวลาไฟสะท้อนมานี่แบบว่า
นี่ มูเจ้าว่าต้องห่วงเลย
พุ่งเลยจะไม่ต้องห่วงเรื่องรถสิต่ำรถสิชนกันแก่งสว่างซิลันดอนแน่นอน
แมนแมน
สามร้อยเก้าเก้านะคะคุ้มมากนะคะแล้วก็ได้
ใช่ค่ะ
ฟังเพลงของน้องเบลด้วยนะคะอย่างที่บอกอ่ะโอ้เยอะมากมีมีทุกเพลงของน้องที่อยู่ในนี้นะคะอุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเบลค่ะเพราะว่าเป็นอัลบั้มชุดแรกของน้องด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
เราในฐานะของศิลปินได้มีอัลบั้มเนี่ยมันถือว่าที่สุดของชีวิตแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าพศนี้จะเป็นเรื่องของโซเชียลก็ตามแต่ว่าลึกๆของความความความที่เราเข้ามาในวงการ
ครับ
เราก็อยากมีอัลบั้มเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตอันนี้คือเป็นของขวัญสำหรับน้องเบลเลยวันนี้เป็นวันพิเศษด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
คะวันที่เก้าเดือนเก้าเดีย
เก้าเดือนเก้าเด้ออ่า
ค่ะ
ดีดีมากๆนะคะก็ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจสำหรับน้องสาวด้วยเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับน้องคนนี้ด้วยก็จะได้มีกำลังใจผลิตผลงานดีๆออกมาให้กับทุกคนได้ฟังกันต่อไป อุดหนุนเลยค่ะตอนนี้ค่
เย้
เอ
ะ
อแล้วบอกเลยนะวันนี้พิเศษมากคือดีลดีมาก เก้าเก้าวันนี้
อืม
<laughs> ค่ะ
เก้า เดือนเก้านะฮะแต่พิเศษกว่านั้นครับบอกว่าวันนี้เนี่ยมีมาให้สำหรับแฟนๆด้วย
ใช่
ใช่
อ่
อืม
ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแจก
า อ่ายัง
วันนี้เขาสิแจกอย่างเดียวค่ะ
อ่า
จังใดนะครับ
เราไม่ขายนะคะทุกคน เราจะให้ทุกคนเล่นเกมนะคะวันนี้
ครับผม
เฉพาะวันนี้ใช่ไหม
เฉพาะวัน
เฉพาะ
เฉพาะวัน
นี้
วันนี้เลยค่ะ
นี้
อ่ามีกติกาไหมฮะกติกาเป็นจังใดเนี่ย
ค่ะ
กติกา กติกายังไงบ้างคะ
อ่าเขาจะมีอย่างนี้กติกาเนี่ยเขาจะบอกว่าหลังจบไลฟ์นี้เดี๋ยวจะมีโพสต์กิจกรรม
อ๋อ จะมี
อ่
อ่า
โพสต์
า
แต่รางวัลบอได้แบบว่าให้ทุกคนเด้ให้แค่สามสิบคนเท่านั้น
อ่า
ค่ะ
เออสามสิบคนเท่านั้น
เป็นการสุ่มใช่ไหมคะสุ่มใช่ไหม
อะไรนะครับ
เป็นการสุ่มใช่ไหมสามสิบคนหรือว่าจะเป็นเขาเลือกเลยสามสิบคน
อ่า ร่วมกิจนี่นี่เจ้าโต
อ่า
เจ้าโตสิเป็นคนเลือก
อ๋อ
อ่ามาร่วม
ใครจะเป็นผู้
สามสิบคน
กิจกรรมกัน
โชคดีนะคะทุกคน
ไปคอมเมนต์กันพี่น้องว่ามาเพลงอหยังที่สุดใน
<laughs>
อ่า
อัลบั้มนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออเจ้าโตจะเป็นคนเลือกเองเลยให้แฟนๆสามสิบคนสามสิบรางวัลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และก็นอกจากนั้นสำหรับใครที่โอ๊ยฉันไม่ทันเลยฉันไม่ได้ฉันอยากได้
อืม
ไปเลยฮะสั่งก่อนตอนนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะสามร้อยเก้าสิบเก้าไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม Shop Shopee Lazada เจ
อ่า
ดี Central Amazon นี่
นี่ได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเลยนะครับอืมนะฮะบอกว่าปล่อยมือนี้นี่คุ้มแน่นอนเพราะว่ามันจะได้ดีลดีๆด้วย
ค่ะ
นะครับยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับนี่แล้วต้องส่งส่งไปให้พี่แอนด้วยนะเนี่ยพี่แอนต้องอุดหนุนนะพี่แอนนะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ <laughs> ส่งไปแน่นอนค่ะ
ไม่เราบังคับให้พี่แอนอุดหนุน
<laughs>
<laughs> โอนเงินมาเด้อสามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวโอนไปเกินเลยค่ะ
โอ้
เลิศ
เย้
โหน่ารั
เนอะ
ก
เลิศตรงนี้แอนอรดีเลิศตรงนี้เออนะฮะอ่ะนอกจากความพิเศษทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆกับอัลบั้มดีๆครั้งแรกของชีวิตน้องเบลนะครับนะฮะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่สิมาเซอร์ไพรส์กับน้องเบลนิภาดาด้วยทีมงานมีอะไรฮะ
อืม
อันไหนคะ
ทีมงานมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องเบลฮะ
อะไรเซอร์ไพรส์เนาะ
โอ้ยตื่นเต้นแทนแล้วตอนนี้นะ
<laughs> อุ้ยตื่นเต้นหนูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อีหยังเซอร์ไพรส์เหรอ
มีอย่างเซอร์ไพรส์
<laughs>
อะไรเซอร์ไพรส์
เฮ้ยอย่างน่ะ
ดีใจ
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้ว
ดอก
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ของใครอ่ะ
อุ้ยเห็นช่อ
ต้องบอ
ของใคร
ดอกไม้
กว่าต้องถาม
คะ
ช่อดอกไม้
ก่อนว่าของใคร
ของใครคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ดูการ์ดสิดูการ์ดสิมีไหมมีไหม
อ่าดูการ์ดก่อนดูการ์ดก่อน อ่ะดูการ์ดก่อน
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ่า
โอยเซเลย
อันนั้นผู้ใด
อันนี้ของพี่ไผ่พงศธรขอบคุณค่ะ
เอ
ขอบคุณมากๆเลย
อ๋
อ
ค่
อ
แต่ว่าคนนั้นกับสู่คนนี้สิสู่คนนี้บ่ค่อยได้พี่น้อง
ะ ใครคะ
อ่ะให้ดูให้ทายว่าอันนี้ของใคร
อ๋อ
หนูเห็นรูปข้างหลังแล้ว
โอ้ย โอ้ยมันสอดตัวนี้เอา นี่พี่ลำเพลิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชายที่
นนี่
โอ้โห
แสนดีด้วยนะคะ
อืมได้ข่าวได้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องต้องแอบต้องแอบเมาส์นิดนึงพี่น้องได้ข่าวว่ามีแบบอีหยังกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเห็นอยู่ใน TikTok เป็นจังไดเอา
ก็ทำคอนเทนต์ค่ะเป็นคอนเทนต์
เอาคอนแอะคอน
อ๋อ
เฉยๆ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์นะอ้าว
อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มค่ะ
เดี๋ยว
เออ
อืมแม่นวะเนาะ
เอาอย่าทำหน้าแบบนี้สิ
เอา เอาเราเป็นคุณผู้ชมผิดตายแมนบอลเราเป็นคุณผู้ชมเราต้องมีความสงสัย
แมน คอนเทนต์อย่างเดียวที่
โอ
ทำไมทุกคนพี่ๆต้องทำสายตาแบบ
้ คอนเทนต์บอ
เอาก็ทางบ้านเขาอยากรู้
โอ
เป็นคอน้เทนต์ค่ะ เราอยากให้ทุกคนแบบมีเสียงหัวเราะ
เออ
มีรอยยิ้มประมาณนี
เออ
เอาเห้รอเวลาเวลาอยู่น้ำไอ้ไอ้เพื่อนคือเขินอีหลี อย่ามาตัวเด้
<laughs> จะบอกยังไงอ่ะ หนูก็เขินกับทุกคนนั่นแหละ หนูอยู่ใกล้พี่ต่ายหนูก็เขินได
แม้นวะเนาะ
ใช่
เออ
ก็เป็นของขวัญจากพี่ชายนะฮะส่งมาให้นะฮะแสดงความยินดีกับน้องๆนั่นเองนะครับอืม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอาละมือนี้นะครับฝากแฟนๆทุกคนนะครับติดตามและก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าสิเป็นทางของน้องเบลนิภาดากับอัลบั้มใหม่นี้นะครับอีหล่าเบลนะครับหลากหลายผลงานเพลงที่จะได้ปล่อยให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็อย่าลืมอุดหนุน box set นี้ด้วยนะครับเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่อยากมอบให้กับแฟนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของพศอรไทยด้วย
อืม
นี่
ต้องใช้ศัพท์แบบทันสมัยหน่อยพศอรไทยนะฮะและ
อันนี้สับ เกียม
นี่นี่ถ้าไม่ไลฟ์นี่คือไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เออ
ติดตามผลงานของพศอรไทยและพศอรดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทุกๆช่องทางเลยนะครับจะได้กับฝากแฟนๆนะครับเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกๆคนนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอาละมื้อนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะครับคงต้องขอลาแฟนเพลงไปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าดีๆเดี๋ยวเราจะมาหาทุกคนใหม่สำหรับมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีคร
อ่า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบ
ับ
ขอบคุณทุกคน
าย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ